สวัสดีครับมื้อนี้ ยามเช้าผมพามาเบิ่งต้นหว้า ต้นใหญ่ครับ หน่วยหลายหลายมันมันหล่น เบิ่งมันหล่นดู เต็มพื้นอยู่ พู้นน่ะแม่ง ครับเทิง โอ้โฮ มันดู เต็มต้นเลย มันจะซูมให้เบิ่งครับ พู้น โอ้ คนไม่ค่อยได้กินเนาะ เดี๋ยวเขาว่าดีคุณภาพนี่สุดยอดได้เด้ต้นหว้านี่ ไขมันในเส้นเลือด แก้จุกเสียดแก้โรคกระเพาะบ่ แน่นท้องกิน ลูกหว้าเนี่ยครับ เอาเฮ็ดไวน์ก็ดี <coughs> เอาไปเฮ็ดไวน์เอาไปเฮ็ด ซุมพวก ไวน์ต้นไวน์มาหว้า ต้มกินก็แซ่บ ผมเอาไปต้มกินโอ้แซ่บเด้อ ต้มใส่น้ำตาลใส่เกลือนิดหน่อย ดูนะครับ พู้นน่ะ โอ้สะออนต้น ดกครับ ดกคุปี ต้นใหญ่ครับ พู้นน่ะต้นมัน มีต้นเดียวแต่ว่ากินบ่เบิดน่ะ หน่วยมัน ดูดู หลายครับ โดนโดนเที่ยได้มาเห็นครับก็เลยลงคลิปให้เบิ่ง ครับต้นหว้า เอิ้น ครับพวงหนึ่ง มันแหม มันหลายคักหลายนี่ แต่ว่าหลายหลายต้นเดียว ต้นอื่นก็บ่ค่อยหลายเดะ ง่าอื่นบ่ค่อยหลายแต่ง่านี่หลาย ดูครับ ว่าผม เห็นต้นนี้โอ้คันมันได้เกิด ดกคักดกแน่ มันหล่นหลายแล้วเดะ อืมเพิ่นรุ่นนี้อืม โอ้ย มันจะมีหลายอะ หลายอย่างครับ อันนี้มันเป็นหว้าใหญ่ ซุมหว้านี่มันจะออก เปรี้ยวหวาน แล้วก็ฝาด คันบ่สุก คันมันสุกมันจะหวาน สุกต่ำต่ำปึ๊ด จะหวาน มันสิบ่ฝาด หวานอมเปรี้ยวหน่อยหนึ่ง แต่บักหว้าน้อยเขาว่ามันหวาน แต่ว่าหายากครับบักหว้าน้อย บ่ค่อยมีดอก <coughs> ถ้ามาเบิ่งต้นมันครับ ต้นน้อยมันแฮ่งคักกับปาด คันหน่วยหลายหลายสิแล่น อยู่ข้างต้นเอาไปปลูกได้ครับ ผมเอาไปปลูกไว้แล้ว ปลูกไว้อยู่อยู่บ้านอยู่นาครับ หลายต้นแล้ว เป็นร่มเป็นเงาดีดี คลิปนี้ผมขอจบไว้แค่นี้นะครับ คลิปหน้าผมจะหาแนวมาให้เบิ่งใหม่ ผมคิดอยู่คอนเทนต์หยังสิมาลงให้เบิ่ง สวัสดีครับ